สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ พวกเรามาจากกลุ่มใครว่าผมไม่อาบน้ำ พวกเราได้รับมอบหมายงานให้นำเสนอผลงานเป็นคลิปวิดีโอในรายวิชาปรัชญาและศาสนา รหัสวิชา 784105 อาจารย์ผู้สอน อาจารย์พรหมพิสิทธิ์พันจันทร์ กลุ่มของพวกเรานะคะมีความสนใจในเรื่องของศาสนาพราหมณ์-ฮินดู เกี่ยวกับระบบวรรณะทั้ง 4 วรรณะในสังคมของประเทศอินเดีย เพราะกลุ่มของพวกเรานะคะเกิดข้อสงสัยที่ว่าทำไมระบบวรรณะจึงสืบทอดมายาวนานมากขนาดนี้ แม้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะจะมีการรณรงค์เรื่องระบบวรรณะไปแล้วก็ตาม แต่ก็ยังสามารถพบเห็นอยู่ในประเทศอินเดียได้บ้าง จึงเกิดเป็นคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาค่ะ ในคลิปวิดีโอนะคะจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการวิเคราะห์ การสังเคราะห์ และการตั้งคำถามวิพากษ์เชิงปรัชญา ในหัวข้อที่ว่าทำไมระบบวรรณะถึงมีอิทธิพลในสังคมอินเดียมาจนถึงปัจจุบัน และก็จะมีการกล่าวถึงประวัติความเป็นมา การกำเนิดของระบบวรรณะตั้งแต่แรกเริ่ม และวิวัฒนาการการพัฒนาของระบบวรรณะด้วยค่ะ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็ได้ตั้งคำถามกันว่าระบบวรรณะมีมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ได้อย่างไร และถ้าหากพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญทุกๆท่านรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
आ गए हैं। अभी मॉर्निंग में सबसे पहला मेरा ब्लॉग आज यहीं का बन रहा है और ये है ब्रह्मकुंड। ये बहुत ही रिलीजियस प्लेस है एंड बहुत ही पुराना जगह है। और मैंने यहाँ के बारे में सुना है कि इसके ब्रह्मकुंड का जो मतलब centre of attraction जो है, यहाँ पे जो है गर्म पानी आती है, इसीलिए बहुत लोग इसको गर्म कुंड भी बोलते हैं, हॉट स्प्रिंग भी बोला जाता है। सो हम लोग अंदर चलते हैं और यहाँ पे कुछ मूर्ति उर्ति भी है और लोग यहाँ पे आते हैं तो पूजा वूजा भी करते हैं। और अगर आप बाहर में आते हैं तो कुछ इस तरह का व्यू रहेगा, मतलब काफ़ी सारे यहाँ पे स्टॉल है जहाँ पे आप कुछ कुछ पूजा करने के लिए हो या फिर अपने लिए कुछ भी परचेस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और ये सारा चीज़ जो है ना वो सब कुछ एक सारा जो टूरिस्ट प्लेस है उसके आसपास में है। वैसे मैप लोकेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Om Shanti Om, Om Shanti Om, Om Shanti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  Om.
So guys like रास्ता थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, अगर फर्स्ट टाइम आप आते हैं तो थोड़ा सा ना, क्योंकि मंदिर इधर उधर से है, बट एक आपको जब आप ऊपर में आएंगे तो ब्रह्मकुंड लिखा होगा, वहाँ से आने के बाद फिर सीढ़ी से ऊपर आने के बाद फिर थोड़ा सा नीचे आना पड़ेगा घूम के, एंड then आपको यहाँ पे दिखेगा कि यहाँ पे जो है ब्रह्मकुंड। और
Om Shanti Om.
आराम से, ये कौन बच्चा है? गाइस, ये पानी मैंने सुना तो था कि गर्म पानी आता है, बट सीरियसली अभी मैंने टच किया है तो पानी जो है बहुत ज़्यादा गर्म है। लाइक सीरियसली हम मतलब लगता है कि गीज़र में से जो पानी निकलता है गर्म पानी वो है। और इधर में भी देखेंगे प्रधान कुंड, ब्रह्म कुंड यहाँ पे भी है, तो उसका भी व्यू थोड़ा सा दिखाते हैं।
भगवान कभी नहीं, जो आपको इच्छा है श्रद्धा से कितना करा दे बहन, 101 का 200 का बोलो भंडारा में।
आइए नीचे से थोड़ा देखिए। सो गाइस, मेरे पीछे देख रहे हैं और सब लोग काफी ज्यादा एंजॉय कर रहे हैं। और गर्म पानी आ रहा है, इसमें गर्म पानी आ रहा है और सब लोग सुबह सुबह का समय है और सब लोग इसमें स्नान कर रहे हैं, काफी खुश नजर आ रहा है। और इसमें माना जाता है सिर्फ बिहार से नहीं, बाहर बाहर के लोग भी यहाँ पे, जो भी रिलीजियस प्लेस होने की वजह से काफी सारे लोग जो है हर जगह से यहाँ पे स्नान करने आते हैं। सो अब हम लोग ऊपर बढ़ते हैं। तो गाइस, जब मैं यहाँ पे ब्रह्मकुंड में आई हूँ तो कुछ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ กลุ่มใครว่าผมไม่อาบน้ำนะคะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง ระบบวรรณะที่มีอิทธิพลในสังคมอินเดียกันนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมระบบวรรณะในสังคมอินเดียเนี่ยถึงมีอิทธิพลได้ยาวนานมากขนาดนี้นะคะ เพราะว่าระบบวรรณะเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพระเวทเลยนะคะ แล้วก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนสมัยปัจจุบันค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วก็อยากได้คำตอบกันแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ ระบบวรรณะนะคะ เป็นสิ่งที่ผูกติดกับทั้งสังคมแล้วก็วัฒนธรรมของชาวอินเดียค่ะ ซึ่งที่มาของวรรณะเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ล้วนมีการพิจารณาแยกแยะออกไปได้หลากหลายทฤษฎีกันเลยค่ะ แต่ในที่นี้นะคะจะขอกล่าวตามการแบ่งแยกสีผิว การแบ่งแยกตามอาชีพ การแบ่งแยกตามพิธีกรรมต่างๆค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำว่าวรรณะกันเลยค่ะ วรรณะนะคะเป็นภาษาสันสกฤตมีความหมายว่า สี ซึ่งเริ่มมาจากการแบ่งแยกสีผิวระหว่างชาวอารยันที่เป็นชนกลุ่มเร่ร่อน ได้พาคาราวานเข้ามาในพื้นที่อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ก็มีชนพื้นเมืองนั่นก็คือ ชาวทราวิทะ หรือดาราวิเดียนนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะของชาวดาราวิเดียนนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีผิวคล้ำ ร่างเล็ก และชาวดาราวิเดียนนะคะ ยังเป็นบรรพบุรุษของชาวทมิฬอีกด้วยค่ะ ลักษณะดังกล่าวนะคะ เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับชาวอารยันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะว่าชาวอารยันเนี่ยมีผิวสีขาวนะคะ และในขบวนคาราวานของชาวอารยันเนี่ยก็มีเป็นกลุ่มใหญ่ค่ะ เพราะว่ามีการเลี้ยงสัตว์ด้วย ซึ่งทำให้แต่ละครั้งในการเดินขบวนเคลื่อนย้ายเนี่ยมีอุปสรรคมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น อันตรายจากทั้งสัตว์ป่า อันตรายจากทั้งคนในท้องถิ่น แล้วก็การหาอาหารที่ยากลำบากค่ะ จึงทำให้เกิดระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายที่นานนะคะ แต่ในคาราวานที่ใหญ่ของชาวอารยันใช่ไหมคะ เขามีการจัดระเบียบคนด้วยค่ะ ด้วยการแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ ออกเป็นชัดเจนได้ 3 กลุ่มดังนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ 1. หัวหน้าผู้อพยพทำหน้าที่คอยคุ้มครองระวังสัตว์เลี้ยงออกจากสัตว์ป่าค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้กับเจ้าถิ่นที่ไม่เป็นมิตรนะคะ 2. นักบวช นักบวชเนี่ยทำหน้าที่ในการนับถือเทพแล้วก็อ้อนวอนแก่ธรรมชาติแล้วก็เทพเจ้าในการเดินทางไปยังดินแดนต่างๆในแต่ละครั้งนะคะ เขาก็ขอให้คาราวานของเขาเนี่ยจะไปเจอในดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ในระหว่างการเดินทางเนี่ยก็ขอให้มีแต่ความปลอดภัยค่ะ และ 3 นะคะ ก็คือคนอื่นๆในคาราวานนี่แหละค่ะ มีหน้าที่ในการดูแลเลี้ยงสัตว์ แล้วก็หาอาหาร อีกทั้งยังต้องอำนวยความสะดวกให้กับคนในคาราวานด้วยแหละค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อชาวอารยันเข้ามาในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำสินธุแล้วเนี่ย ก็ได้พบกับเจ้าถิ่นอย่างชาวดาราวิเดียนนั่นเองแหละค่ะทำให้เกิดการปะทะกัน และแน่นอนนะคะ ชาวอารยันเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความคุ้นชินกับการสู้รบแล้วก็โจมตีค่ะ เพราะว่ามีการเคลื่อนย้ายอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ไม่ต้องเดาเลยค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการปะทะกันในครั้งนี้ แน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นชาวอารยันอย่างแน่นอนทำให้ชาวดาราวิเดียนเนี่ยพ่ายแพ้ให้แก่ชาวอารยันในเสียที่สุดนะคะ ซึ่งในคัมภีร์ฤคเวทเนี่ยก็ได้บอกไว้ว่า ชาวอารยันเรียกชาวพื้นเมืองว่าทาสค่ะ ดังนั้นคำว่าทาสในสมัยก่อนนะคะ อาจจะไม่ได้หมายถึงคนที่ถูกกดขี่บังคับใช้นะคะ ในตอนแรกที่พูดถึงนะคะ แต่ อาจหมายถึงกลุ่มคนที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีลักษณะแตกต่างจากชาวอารยันเองค่ะ ซึ่งสมัยก่อนคริสตกาลนะคะ ในอินเดียเนี่ยมีเพียง2วรรณะเท่านั้นค่ะ นั่นก็คืออารยวรรณะ หมายถึงผิวของชาวอารยันนั่นเองค่ะ และ2ทาสวรรณะ หมายถึงสีผิวของทาสนะคะ หรือกลุ่มคนที่แตกต่างจากอารยันนั่นเองแหละค่ะ แต่เมื่อดาราวิเดียนเป็นฝ่ายแพ้นะคะ ก็จะต้องถูกเรียกว่าทาสค่ะ แล้วการที่เป็นทาสเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของอารยันใช่ไหมคะ ในที่นี้ก็เดาได้เลยค่ะว่าทาสที่เรียกกันมาเนี่ยค่ะ ก็หมายถึงคนที่ถูกกดขี่ค่ะ
ในประเทศอินเดียจากเมื่อก่อนเคยมีสองวรรณะ แต่ในปัจจุบันมีเพิ่มมาสี่วรรณะได้อย่างไร ในคัมภีร์ฤคเวทยุคหลังกล่าวถึงวรรณะต่างๆ ซึ่งเกิดจากอวัยวะส่วนต่างๆของพระพรหม วรรณะพราหมณ์เป็นวรรณะสูงสุด ได้แก่พวกผู้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ วรรณะพราหมณ์เกิดจากพระโอษฐ์หรือปากของพระพรหม สีเครื่องแต่งกายประจำวรรณะคือสีขาว มีหน้าที่กล่าวมนต์ให้คำปรึกษาแก่พระเจ้าแผ่นดิน ส่วนพวกนักบวชก็ทำหน้าที่สอนศาสนาแก่ผู้อื่น ต่อมาวรรณะกษัตริย์ เกิดจากพระอุระหรืออกของพระพรหม ถือว่าสืบเชื้อสายมาจากพระอาทิตย์ มีเครื่องแต่งกายประจำวรรณะคือสีแดง หมายถึงนักรบ ทำหน้าที่รบเพื่อป้องกันอาณาจักร รวมทั้งพระเจ้าแผ่นดินและนักปกครอง วรรณะรองลงมานะคะ คือวรรณะแพศย์ เกิดจากพระเพลาหรือตักของพระพรหม สีเครื่องแต่งกายประจำวรรณะคือสีเหลือง มีหน้าที่เป็นพ่อค้า คหบดี เศรษฐี และเกษตรกร และวรรณะสุดท้ายนะคะ คือวรรณะศูทร เกิดจากพระบาทหรือเท้าของพระพรหม สีเครื่องแต่งกายประจำวรรณะคือสีดำ หรือสีอื่นๆที่ไม่มีความสดใส มีหน้าที่เป็นกรรมกรหรือลูกจ้าง และต่อมานะคะ ในพิธีต่างๆ ก็ยังแสดงให้เห็นถึงการแบ่งแยกชนชั้น นั้นได้แก่ พิธีอุปนยนะ พิธีอุปนยนะนะคะ เป็นพิธีสังสการสำคัญของชาวฮินดู ถือเป็นพิธีการเข้ารับการศึกษาอย่างเป็นทางการของฮินดูชน ไม่ว่าจะเป็นพระเวท ปุราณะ และศาสตร์ต่างๆ ลักษณะของพิธีกรรมนี้นะคะ คือการออกจากบ้านไปยังสถานศึกษา หรืออาสมของคุรุ พิธีนี้จัดขึ้นเฉพาะบุตรของวรรณะพราหมณ์ กษัตริย์ และแพทย์เท่านั้น โดยส่วนใหญ่มักจะประกอบพิธีในวัยเยาว์ไม่เกิน 24 ปี พิธีนี้เป็นเหมือนการกำเนิดครั้งที่สอง เมื่อได้ทำการปลงผม ในขณะที่เข้าพิธีซึ่งคุรุยอมรับเป็นศิษย์ โดยการแสดงอาการต่างๆ เช่น การแตะไปที่เหนือตำแหน่งหัวใจของบุตร พร้อมกล่าวมนตระ และบุตรจะต้องท่องมนตระตามคุรุจนจำได้ขึ้นใจ เมื่อประกอบพิธีดังกล่าวเสร็จ บุตรนั้นจะถือว่าเป็นทวิชะ หรือผู้เกิดสองครั้ง และจะมีสายยชโยปวีตะ ซึ่งเป็นตัวแทนของพระสาวิตรี พระคายตรี และพระสรัสวตี ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่ถือสายนี้ควรจะปฏิบัติตนโดยสุจริต ไม่ทำการทุจริตใดๆ ไม่พูดจาหยาบคาย รู้จักควบคุมตัวเอง เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ใฝ่ตนในการปฏิบัติกิจแห่งพิธีศาสนา และนอกจากนี้นะคะ วรรณะเนี่ยก็ยังแฝงอยู่ในเรื่องของการแต่งงานอีกเช่นกันค่ะ การแต่งงานนะคะแบ่งออกเป็น 3 แบบได้แก่ 1. วรรณวิวาหะ การแต่งงานที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ในวรรณะเดียวกัน 2. อนุโลมวิวาหะ เจ้าบ่าวมีวรรณะที่สูงกว่าเจ้าสาว และ 3. ปฏิโลมวิวาหะ เจ้าสาวมีวรรณะที่สูงกว่าเจ้าบ่าว และในขณะที่วรรณศูทรเนี่ยไม่มีพิธีบังคับใดๆค่ะ จะเห็นได้ว่าการกำหนดวรรณะในพิธีแต่งงานนั้นนะคะ สร้างระเบียบเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของเผ่าพันธุ์ชาวอารยัน ซึ่งการไม่กำหนดพิธีการแต่งงานของวรรณศูทร เป็นเพราะมีเพียงกลุ่มเดียวที่ไม่มีสิทธิและหน้าที่ในสังคมเท่าเทียมอารยวรรณะค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องบทวิเคราะห์ของระบบวรรณะกันค่ะ จะเห็นได้ว่าระบบวรรณะเกิดจากการที่มนุษย์มีความแตกต่างและหลากหลายทางเชื้อชาติ เดิมทีสังคมสมัยก่อนเนี่ยไม่มีที่ตั้งเป็นหลักเป็นแหล่ง มักเกิดการเคลื่อนย้ายกลุ่มคนไปในพื้นที่ต่างๆ อันเนื่องมาจากการออกตามหาทรัพยากร การขาดแคลนสิ่งจำเป็น ซึ่งวัฒนธรรมต่างๆ เหล่านี้ไม่สามารถแพร่กระจายได้ด้วยตัวเอง แต่สิ่งเหล่านี้กลับแพร่กระจายและเคลื่อนย้ายไปพร้อมกันกับเขตแดนที่มนุษย์สามารถไปถึงได้ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องวรรณะ ความเชื่อระหว่างชาวอารยันและชนพื้นเมืองมีความแตกต่างกัน คือชาวอารยันนับถือธรรมชาติต่างๆ สามารถสันนิษฐานได้ว่าเพราะการเคลื่อนย้ายอพยพอยู่เสมอ ทำให้ต้องเจอกับภัยธรรมชาติ หรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งความรู้ในสมัยก่อนนะคะ ยังไม่สามารถตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับธรรมชาติ ชาวอารยันจึงนับถือธรรมชาติมากกว่าชนพื้นเมืองอย่างดราวิเดียน เพราะการอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งของชาวดราวิเดียนนั้นทำให้พวกเขานับถือเทพ ซึ่งเป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ยเมื่อชาวอารยันเคลื่อนย้ายเข้ามาในพื้นที่ชนพื้นเมือง จึงเกิดเป็นพหุสังคมวัฒนธรรม การแลกเปลี่ยนเป็นกันทางความเชื่อ
แต่ในด้านการจัดระเบียบทางสังคม กลุ่มชาวอารยันมีความสามารถในการต่อสู้และการออกรบมากกว่า เพราะต้องเคลื่อนย้ายถิ่นฐาน เจอกับกลุ่มคนแปลกหน้าบ่อยครั้ง ทำให้ชนะในการปะทะกับชาวดราวิเดียน และเกิดการขยายอำนาจอย่างผูกขาดด้วยการแบ่งแยกคนท้องถิ่น ให้เป็นกลุ่มคนที่อยู่ภายใต้อำนาจของชาวอารยัน กำหนดชนชั้นต่างๆ ผ่านพิธีกรรมทางศาสนา เอื้อโอกาสให้ชนชั้นอารยัน และผูกขาดอาชีพผ่านวรรณะ คนวรรณะต่ำอย่างชาวดราวิเดียนไม่มีสิทธิอำนาจ ทำอาชีพเหมือนพวกวรรณะชั้นบนทั้งสาม หรือแม้การแต่งงานที่ถูกกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์อารยันไว้ ไม่ให้เกิดความหลากหลายทางเชื้อชาติไปมากกว่านี้ เพราะความหลากหลายจะนำมาสู่การควบคุมที่ยากขึ้น และอาจทำให้อำนาจของชาวอารยันถูกท้าทายจากการแต่งงานกันข้ามวรรณะ เพราะหากไม่เคารพกันตามวรรณะ ผู้คนก็จะต่อต้านวรรณะสูงๆ และต่อมาการแบ่งแยกตามสี อย่างที่กล่าวไปข้างต้น วรรณะแปลว่าสี การที่วรรณะต่างๆ มีสีประจำวรรณะนั้น อาจแสดงถึงการจัดกลุ่มคน หลังจากความไม่เป็นระเบียบในสังคมก่อนจะมีสีกำกับวรรณะ ซึ่งสังเกตได้ว่าแต่ละวรรณะไล่เรียงจากสีขาวไปสู่สีดำ สีเหล่านี้อาจสื่อถึงสีผิวของเชื้อชาติที่ผสมกันข้ามวรรณะ ในยุคที่ระบบวรรณะยังไม่มีข้อกำหนดที่ชัดเจน และเมื่อมีสีประจำวรรณะ เพื่อตระหนักถึงเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ ต้นกำเนิด โดยไม่ให้แต่งงานข้ามวรรณะ อีกหนึ่งสิ่งสุดท้ายก็คือ คัมภีร์คฤเวท กล่าวถึงวรรณะทั้งสี่ ซึ่งแยกออกมาจากอวัยวะของพระพรหม ซึ่งพระพรหมในความหมายของศาสนาพราหมณ์-ฮินดู หมายถึงพระผู้สร้างและลิขิตความเป็นไปของสรรพสิ่ง การที่แต่ละวรรณะเกิดจากอวัยวะแต่ละส่วนของพระผู้สร้าง สังเคราะห์ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ระบบวรรณะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากกลุ่มคนอารยันที่มีอำนาจในสังคม เพื่อผูกขาดอำนาจและป้องกันไม่ให้มีการแทรกแซงอำนาจจากกลุ่มอื่น จึงต้องกำหนดวรรณะและฐานะทางสังคมด้วยหน้าที่ อาชีพอย่างชัดเจน เพื่อการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์อารยัน ระบบความคิดเหล่านี้ถูกหล่อหลอมผ่านวรรณะและเชื่อมโยงกับกิจกรรมและพิธีกรรมทางศาสนา เช่น พิธีอุปนยนะ ที่ยกเว้นวรรณะศูทรในการเข้ารับพิธีอุปนยนะ สภาพสังคมแวดล้อม ครอบครัว ศาสนา หล่อหลอมวรรณะให้มีอิทธิพลสืบมา ทำไมระบบวรรณะจึงมีอิทธิพลต่อสังคมอินเดีย ดังนั้นด้วยคำถามของกลุ่มเราที่ว่า ทำไมระบบวรรณะจึงมีอิทธิพลต่อสังคมอินเดีย การฝังรากลึกของวัฒนธรรมดังกล่าว อันมีแนวคิดเพื่อปกป้องอำนาจของชนชั้นนำ ที่ไม่ต้องการให้ใครมาแทรกแซงได้ จึงต้องวรรณะในการกำหนดสังคม แต่เมื่อสังคมอินเดียพัฒนามาเรื่อยๆ ซึ่งแม้จะมีสัญญาณที่ดีในเรื่องวรรณะ ที่มีนักการเมืองจากวรรณะ อย่าง ราม นาถโกวิน ที่เป็นจัณฑาล ก้าวขึ้นสู่ประธานาธิบดีอินเดีย แต่ระบบการเลือกประธานาธิบดีไม่ได้มาจากประชาชนเลือก จึงตัดสินไม่ได้ว่า ระบบวรรณะในสังคมอินเดียไม่ได้มีอำนาจแล้ว ที่ระบบวรรณะยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมอินเดีย เนื่องจากเป็นสิ่งที่เก่าแก่และถูกสร้างโดยชนชั้นนำ ที่มีจุดประสงค์ชัดเจนในการควบคุมอำนาจและจัดการคนแตกต่างให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า อีกทั้งวรรณะยังถูกผูกโยงกับศาสนา พิธีกรรมต่างๆ จึงทำให้ยากที่จะยกเลิกระบบวรรณะในทางปฏิบัติ เพราะหากยกเลิกระบบดังกล่าวในทางปฏิบัติจริง สังคมอาจเกิดความวุ่นวาย เพราะความไม่เป็นระเบียบของสังคมที่มีการข้ามย้ายวรรณะ และในมุมมองคนวรรณะสูงต่างๆ ย่อมไม่ต้องการลดตัวไปอยู่กับวรรณะต่ำ
Sri Ramanujan, which will help the world become a better place. After the Vice President Venkaiah Naidu, President Ramnath Kovind visited the Statue of Equality and took part in the Ramanujacharya
Kantimati కేశవుల A జన్మ పుణ్యము జనియించే వారింట రామానుజ.
Sahasrabdi Samaroham.
కాంతిమతి కేశవుల ఏ జన్మ పుణ్యము జనియించే వారింట రామానుజ. భగవంతుడే భువికి దిగి వచ్చినాడో నిలువెత్తు రూపాన రామానుజ.
President Kovind was taken on a tour of the ornately carved temples. The president spoke on Sri Ramanujacharya's ideals, saying that the message of equal empowerment and egalitarian is important in modern-day society.
Saint poets and philosophers like Sri Ramanujacharya have created and nurtured India's cultural identity, cultural continuity and cultural unity. They have built the concept of a nation based on cultural values. This culture-based concept of nation is different from how it is defined in the Western thought. References to the Bhakti tradition that united India in a single thread centuries ago are found in the Puranas. Tradition can be seen in the form of the Bhakti sects inspired by Sri Ramanujacharya, which had spread from Sri Rangam and Kanchipuram in Tamil Nadu to Varanasi in Uttar Pradesh. Thus, the emotional unity of Indians is centuries old.
The Statue of Equality commemorates Ramanujacharya, who promoted the idea of equality in all aspects of living, including faith, caste and creed. This event marked the ongoing 1000th birth anniversary celebrations of Sri Ramanujacharya.
కాంతిమతి కేశవుల ఏ జన్మ పుణ్యము జనియించే వారింట రామానుజ.